มูฟอนเดินหน้าทำงานเพื่อลูกสำหรับแบมไพลิน แต่ก็มิวายโดนแซะอยู่เรื่อยๆ โดยล่าสุดเธอเผยข้อความชาวเน็ตที่เมาเรื่องเธอในโซเชียล ชาวเน็ตหนึ่งเอาจริงๆนะไม่รู้นางมีแฟนใหม่ หรือยังแต่นางคบใครนี่เสี่ยงทาย เลยไม่รอดต่อให้ผู้ชายไม่มีเมียก็รอดยาก เพราะนางความคิดโคตรบ้งเหมือนเด็กสกอย ที่เติบโตมาจากพื้นที่ห่างไกลทางการศึกษาลำดับจิตใต้สำนึกค่อนข้างต่ำมากผู้ชายพอได้รู้จักตัวตนจริงๆก็ยากจะรับได้ ชาวเน็ต2นางน่าจะจิตวันนี้วันเกิดผัวเก่านางแล้วลงแบบนี้ทักวันไม่เห็นลง ชาวเน็ตหนึ่งนางจิตเลยแหละมีปมด้อยพยายามทำตัวกลบปมด้อยแต่คนมองออก งานนี้สาวแบมโพสต์ตอบกลับว่า หลายคนอาจเป็นห่วงเรื่องความคิดบ้งๆห่างไกลทางการศึกษา ต่อให้คบใครก็ไม่รอดต่อให้ผู้ชายรู้จักตัวตนจริงๆก็อยากที่จะรับเพราะจิตใต้สำนึกต่ำเหมือนเด็กสกอย จะให้ความคิดนี้มองแค่ตัวตนของผู้หญิงหรอคะบางครั้งหัดสะท้อนถึงตัวตนตัวเองด้วยว่าบางครั้งผู้หญิงควรต้องรับได้จากการกระทำแย่ๆของผู้ชายไหมจำเป็นต้องทนไหมดีไหมทุกคนมีจิตใต้สำนึกที่คิดเป็นว่าคู่ควรแก่การเจอกับสิ่งที่ดีไหมสุดท้ายแล้วคบใครรอดไหมก็ต้องมองที่ตัวตนเขาด้วยไม่ใช่แค่เรา และที่จะบอกถึงจะมีลูกด้วยยกให้ลูกสำคัญที่สุดในชีวิตส่วนผู้ชายเป็นรอง เพราะไม่ได้จะเป็นจะตายกับผู้ชายขนาดนั้นชอบที่วิตแบบมีอิสระเป็นของตัวเองตอนมีเราก็ว่าดีสุดๆแหละ เพราะสุดท้ายแล้วหัดยอมรับไม่ฝืนเพราะฝืนหรือทนผลที่ตามมาก็จะมีแต่แย่ไม่ต้องเห็นห่วงเรื่องแฟนเก่าตายจากคิดไปนานมากๆแล้วหยุดใช้ความคิดบ้งๆแบบนี้ของพวกคุณสักทีเขาไม่ได้มีค่าในชีวิตฉันค่ะส่วนจะว่าเราจิตถ้าไปตรวจแล้วไม่จิตจะตบปากให้นะคะถือว่าแลกกันไม่มีปมด้อยหรอกแต่ทุกวันนี้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวันชีวิตก็มีความสุขมากแล้วส่วนเธอจะทุกข์กับฉันก็ไปจัดการตัวเองเอานะสุดท้ายนี้ผู้ชายมีเป็นร้อยเป็นล้าน